สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่25 สิงหาคม 2567 นะครับ เมื่อวานนี้ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมตัวเจาะนี่มาแค่ ในรอบเดียวเนาะแล้วก็เลขวิ่งมา1รอบนะครับของเราเมื่อวานนี้ขาดแค่ตัวประกบคู่นะครับก็คือเลข3นะครับพี่ๆถ้ามีเลข3เนี่ยน่าจะได้เฮนะครับน่าจะได้เฮหลายรอบอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ ฮานอยพิเศษนะครับผลที่ออก 20003 นะครับของเราไม่มีเนาะ มา 00ซะงั้นรอบแรกก็มาเบิ้ลนะครับ หลุดไปนะครับฮานอยปกติ726กับ56นะครับของเรานะครับใครรูดที่6เข้าไปที่6556เน้นๆนะครับมาสายรูดเนาะรอบนี้ ฮานอย VIP 931 กับ53ของเรา13ไม่มีนะครับใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่31นะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเกิด3มาเนี่ย น่าจะมาหลายรอบอยู่นะครับ ก็นะครับมารอบเดียวเนาะรอบปกติท่านใดมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับท่านใดไม่มีโชคก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวแนวทางวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับเนาะแอดก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับเนาะ นะครับนำแนวทางตัวเลขไปเสี่ยงโชควันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถามแอดได้นะครับ วันนี้นะครับเลขตารางผมให้ไปที่เลข0เลข8เลข9นะครับ เลข5เลข5นะครับผมแล้วก็ จะเป็นที่เลข1เลข2นะครับ95 01 82ส่วนเลขสายวิ่งสายรูดนะครับวันนี้ นะครับผมให้วิ่งไปที่เลข8รูดไปที่เลข9นะครับวันนี้ชอบเลขพี่น้องเนาะ9กับ8นะครับ80 81 85 82 90 91 92 95นะครับ3ตัวให้ไปที่9 8 5 8 9 0นะครับ9 8 5 8 9 0นะครับพี่ๆ นะครับ 80 85 90 เนาะ 92 เลขตารางก็จะเป็นที่ เลข 9 กับเลข 8 นะครับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบในการจับเลขวินตารางเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ให้การติดตามเข้ามารับชมแนวทางนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ